สวัสดีครับ ผมผู้กองก้อง และนี่คือรายการไขคดีดัง แฟ้มคดีที่ผมจะเปิดในวันนี้ สร้างจากเค้าโครงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไท เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่โรงพัก เมื่อนายแพทย์ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่ง นายแพทย์วิสุทธิ์บุญเกษมสันติ เดินทางเข้ามาแจ้งความกับตำรวจว่า แพทย์หญิงผัสพรบุญเกษมสันติ ภรรยาของเขาซึ่งเป็นแพทย์เช่นกัน ได้หายตัวไปจากบ้าน แต่เพียงไม่นานหลังจากนั้น เขาก็กลับมาที่โรงพักอีกครั้ง เพื่อเปลี่ยนคำให้การ เขายื่นจดหมายที่อ้างว่าเป็นลายมือของภรรยา พร้อมกับข้อความจากเพจเจอร์ ที่ระบุว่าเธอไม่ได้หายไปไหน แต่เธอได้ตัดสินใจหนีไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดระยองเป็นเวลา สิบห้า วัน สำหรับตำรวจ คดีคนหายที่ดูเหมือนจะสมัครใจหนีออกจากบ้านเอง โดยเฉพาะเมื่อมีจดหมายยืนยัน เรามักจะทำอะไรมากไม่ได้ในตอนแรก นอกจากรับแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน คดีนี้ควรจะจบลงแค่นั้น แต่คดีนี้มีบางอย่างที่น่าสงสัย การที่สามีมาแจ้งความว่าภรรยาหาย แล้วกลับมาบอกว่าหนีไปเอง มันคือความสับสน หรือคือความพยายามที่จะสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และข้อสงสัยนั้นก็ได้รับการยืนยันจากครอบครัวของแพทย์หญิงผัสพร พวกเขาไม่เคยเชื่อเรื่องการไปปฏิบัติธรรมเลยแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่กำลังจะถึงจุดแตกหัก และแพทย์หญิงผัสพรกำลังเตรียมตัวฟ้องหย่า ความไม่ยอมแพ้ของครอบครัว ได้กดดันให้ทีมสืบสวนต้องเริ่มขุดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง
หลังจากที่ได้รับแรงกดดันจากครอบครัวของแพทย์หญิงผัสพร ทีมสืบสวนของเราจึงเริ่มต้นภารกิจแรก นั่นคือการสร้างไทม์ไลน์วันสุดท้ายที่เธอถูกพบเห็น คือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากการสอบปากคำนายแพทย์วิสุทธิ์ เขาให้การว่าในช่วงเย็นวันนั้น เขาได้นัดทานอาหารกับภรรยาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นโออิชิ ที่ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ ทีมของเราจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที ต้องเข้าใจก่อนว่าในยุค พศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ กล้องวงจรปิดยังไม่ได้มีแพร่หลายและคมชัดเหมือนในปัจจุบัน การจะหาภาพจากเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อน เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่โชคดีที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี และเมื่อเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหาร เราก็ได้พบกับร่องรอยแรก ที่ทำลายคำให้การของนายแพทย์วิสุทธิ์ ภาพในกล้องแสดงให้เห็นว่าตอนที่ทั้งสองคนเดินเข้าร้าน แพทย์หญิงผัสพรยังคงเดินด้วยท่าทางเป็นปกติ แต่ภาพตอนที่ออกจากร้านกลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นายแพทย์วิสุทธิ์อยู่ในสภาพที่ต้องประคองภรรยาของเขาออกมา แพทย์หญิงผัสพรมีอาการเหม่อลอย เดินไม่ตรงทาง คล้ายคนไม่มีสติ ทีมสืบสวนได้เข้าสอบปากคำพนักงานร้านที่อยู่ในวันนั้นทันที และก็ได้ข้อมูลที่สำคัญที่สุด พนักงานเสิร์ฟให้การว่า วันนั้นจำได้ค่ะ คุณหมอผู้หญิงดูแปลกๆไป ตอนจะกลับ คุณหมอผู้ชายบอกว่าภรรยาเขาเมาน้ำพันช์แต่ก็แปลกใจกันว่า เพราะน้ำพันช์ของที่ร้านไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์เลยค่ะคำให้การนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ มันบ่งชี้ว่าอาการหมดสติของแพทย์หญิงผัสพรไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์แต่มีความเป็นไปได้สูงว่า เธออาจจะถูกวางยา ตอนนี้คดีได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว นี่ไม่ใช่คดีคนหายธรรมดา แต่มันคือคดีอาชญากรรมที่อาจจะมีการลักพาตัว
ในขณะที่ทีมสืบสวนของเรากำลังพุ่งเป้าไปที่นายแพทย์วิสุทธิ์และเริ่มแกะรอยความเคลื่อนไหวของเขาหลังจากออกจากร้านอาหาร เรื่องราวที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน ก็ได้เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พนักงานซ่อมบำรุงของห้าง ได้รับแจ้งว่าระบบบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลของห้าง เกิดการอุดตันอย่างรุนแรง พวกเขาจึงได้เข้าทำการตรวจสอบ โดยคิดว่าเป็นเพียงปัญหาขยะอุดตันท่อธรรมดา แต่เมื่อพวกเขาเปิดฝาบ่อเกรอะออก และเริ่มทำการลอกท่อ สิ่งที่พวกเขาพบ ก็ทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงักด้วยความตกตะลึง สิ่งที่อุดตันท่ออยู่ไม่ใช่ขยะ แต่มันคือชิ้นเนื้อและไขมันของมนุษย์จำนวนมาก ที่ถูกบดและทำลายจนแทบไม่เหลือสภาพเดิม ตำรวจสน.พหลโยธินถูกเรียกมายังที่เกิดเหตุทันที เรามีชิ้นส่วนของศพ แต่เราไม่มีร่าง และไม่รู้แม้กระทั่งว่า เหยื่อคือใคร ณ จุดนี้ กองบังคับการปราบปรามได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลคดีทั้งสอง คือ คดีการหายตัวไปของแพทย์หญิงผัสพร และคดีชิ้นส่วนปริศนาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ในตอนแรกเรายังไม่สามารถเชื่อมโยงสองคดีนี้เข้าด้วยกันได้ มันดูเหมือนเป็นสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันเท่านั้น ตอนนี้ทีมสืบสวนของเรากำลังทำงานกับสองปริศนา แต่เบาะแสที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือของทีมแพทย์นิติเวชที่กำลังทำงานกับชิ้นส่วนปริศนาที่พบในบ่อเกรอะ มันเป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่ง เพราะชิ้นส่วนถูกทำลายจนแทบไม่เหลือสภาพ แต่ทีมแพทย์นิติเวชนำโดยคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ในขณะนั้น ก็ได้พยายามอย่างสุดความสามารถ พวกเขาได้นำชิ้นส่วนเนื้อที่ยังคงสภาพดีที่สุด เข้าสู่กระบวนการสกัด DNA ซึ่งเป็นลายแทงทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถทำลายได้ ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ประสานงานกับครอบครัวของแพทย์หญิงผัสพร เพื่อขอเก็บตัวอย่าง DNA เปรียบเทียบ ซึ่งเราได้มาจากของใช้ส่วนตัวของท่าน เช่น หวีและแปรงสีฟัน ตัวอย่าง DNA ทั้งสองถูกส่งเข้าห้องปฏิบัติการ และเราทุกคนต่างก็เฝ้ารอผล และในที่สุด ผลการตรวจเปรียบเทียบก็ออกมาตรงกัน วินาทีนั้น แฟ้มคดีทั้งสองแฟ้มบนโต๊ะทำงานของผม ก็ได้ถูกรวมเป็นแฟ้มเดียวกัน ชิ้นส่วนมนุษย์นิรนามที่พบในห้างสรรพสินค้า ก็คือแพทย์หญิงผัสพรที่หายตัวไป เรื่องเล่าของสามีที่ว่าเธอหนีไปปฏิบัติธรรม ก็ได้กลายเป็นคำโกหกที่น่าสยดสยอง ความจริงก็คือ เธอถูกฆ่าและถูกชำแหละศพอย่างโหดเหี้ยม ตอนนี้การสืบสวนของเรามีทิศทางที่ชัดเจนแล้ว
เมื่อผล DNA ยืนยันว่า ชิ้นส่วนที่พบคือ แพทย์หญิงผัสพร การสืบสวนของเราก็พุ่งเป้าไปที่นายแพทย์วิสุทธิ์อย่างเต็มกำลัง ภารกิจเร่งด่วนของเรา คือการหาสถานที่ที่เขาใช้ในการก่อเหตุ ซึ่งไม่น่าจะใช่บ้านพักของพวกเขาเองที่เต็มไปด้วยลูกๆ และคนรับใช้ ทีมสืบสวนได้เริ่มแกะรอยการใช้บัตรเครดิต และการเข้าพักโรงแรมของนายแพทย์วิสุทธิ์ ในช่วงเวลาหลังจากที่แพทย์หญิงผัสพร ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่ห้างสรรพสินค้า และเราก็พบครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เขาได้เข้าพักที่โรงแรมโซฟิเทล เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับห้างที่พบชิ้นส่วนศพ ผมและทีมพิสูจน์หลักฐานได้นำหมายค้นไปยังโรงแรมทันที เป้าหมายของเราคือ ห้องพักหมายเลข หนึ่งหกสามหนึ่ง แม้ว่าห้องจะถูกทำความสะอาด และมีแขกคนอื่นเข้าพักไปแล้วหลายราย แต่เราเชื่อว่า ความจริงยังคงซ่อนอยู่ เมื่อเราเข้าไปในห้อง ทุกอย่างดูปกติ แต่เป้าหมายหลักของเราคือ ห้องน้ำ และเช่นเคย เมื่อเราปิดไฟจนมืดสนิท และฉีดพ่นสารลูมินอลเข้าไป ภาพที่น่าสยดสยองก็ได้ปรากฏขึ้น แสงสีฟ้าเรืองรองสว่างวาบขึ้นมาเป็นจุดๆ บริเวณท่อระบายน้ำและตามซอกกระเบื้อง มันคือคราบเลือดที่ถูกขัดล้างออกไปอย่างดี แต่มันไม่สามารถรอดพ้นจากนิติวิทยาศาสตร์ไปได้ ตอนนี้จิ๊กซอว์ภาพใหญ่ได้สมบูรณ์แล้ว นายแพทย์วิสุทธิ์ลวงภรรยาไปวางยาที่ร้านอาหาร พาเธอมาที่ห้องพักโรงแรมแห่งนี้ ลงมือสังหารและใช้ห้องน้ำเป็นสถานที่ชำแหละศพ ก่อนจะนำชิ้นส่วนไปทิ้งในที่ต่างๆ เรามีหลักฐานเพียงพอที่จะเข้าจับกุมเขาแล้ว
ตอนนี้เราจะย้อนเวลากลับไปก่อนที่โศกนาฏกรรมทั้งหมดจะเกิดขึ้น เพื่อให้เห็นถึงการไตร่ตรองไว้ก่อนของนายแพทย์วิสุทธิ์ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่แพทย์หญิงผัสพรยื่นคำขาดเรื่องการฟ้องหย่า นายแพทย์วิสุทธิ์ก็รู้ว่าเขากำลังจะสูญเสียทั้งภาพลักษณ์และทรัพย์สิน เขาจึงได้เริ่มวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยใช้ความรู้ในฐานะแพทย์มาเป็นเครื่องมือ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมอาวุธ เราพบหลักฐานว่าเขาได้ติดต่อสั่งซื้อยานอนหลับชนิดรุนแรงที่ชื่อว่าโดมิคุม ซึ่งเป็นยาควบคุมพิเศษ เขาอ้างกับผู้จำหน่ายว่าจะนำไปให้มารดาใช้ แต่จากการตรวจสอบ มารดาของเขาไม่มีประวัติการรักษาที่จำเป็นต้องใช้ยานี้เลย นี่คือการเตรียมการเพื่อทำให้เหยื่อหมดสติและไร้ทางสู้ ขั้นตอนที่สอง การเตรียมสถานที่ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เขาได้โทรศัพท์ไปจองห้องพักล่วงหน้าที่โรงแรมโซฟิเทล และที่น่าสนใจคือ เขายังได้เปิดห้องพักอีกแห่งหนึ่ง ไว้ที่อาคารวิทยานิเวศในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นการเตรียมห้องพักสำรอง หรือที่พักฟื้นหลังก่อเหตุ แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ซับซ้อน และในวันเดียวกันนั้นเอง กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพของเขาที่กำลังเลือกซื้อถุงขยะสีดำขนาดใหญ่ กระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่ และก้อนดับกลิ่นจำนวนมาก ซึ่งเป็นพฤติกรรมการซื้อของที่ผิดปกติอย่างยิ่งสำหรับคนทั่วไป จิ๊กซอว์ทุกชิ้นได้ต่อกันเป็นภาพที่น่ากลัว เขามียา เขามีสถานที่ และเขามีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการอำพราง ทุกย่างก้าวของเขาล้วนผ่านการไตร่ตรองและวางแผนมาเป็นอย่างดี โดยที่แพทย์หญิงผัสพรไม่เคยระแคะระคายเลยว่า สามีของเธอกำลังจะมอบบทเรียนสุดท้ายให้ในอาหารมื้อสุดท้ายของเธอ
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ได้เตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว นายแพทย์วิสุทธิ์ก็ได้เริ่มต้นแผนการของเขา เขาได้นัดหมายให้แพทย์หญิงผัสพรไปพบเพื่อรับประทานอาหารเย็น โดยอ้างว่าเป็นการเจรจาเรื่องการหย่าร้างเป็นครั้งสุดท้าย สถานที่ที่เขาเลือก คือร้านอาหารญี่ปุ่นโออิชิที่ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ ที่นั่นท่ามกลางผู้คนมากมาย เขาได้แอบนำยานอนหลับโดมิคุมที่เตรียมไว้ ผสมลงในน้ำพันช์ของภรรยา หลังจากรับประทานอาหารได้ไม่นาน แพทย์หญิงผัสพรก็เริ่มมีอาการเหม่อลอย ซึม และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเป็นฤทธิ์ของยาที่เขาใช้ กล้องวงจรปิดของห้างได้บันทึกภาพสำคัญ คือภาพของนายแพทย์วิสุทธิ์ที่ประคองร่างที่เกือบจะไร้สติของภรรยา เดินออกจากร้านไป โดยอ้างกับพนักงานว่าเธอเมา เขาไม่ได้พาเธอกลับบ้าน แต่เขาได้พาเธอไปยังห้องพักหมายเลข สามหนึ่งแปด ที่อาคารวิทยานิเวศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เขาได้เปิดเตรียมไว้ สันนิษฐานว่าที่ห้องพักแห่งนั้น เขาได้ลงมือทำร้ายร่างกายเธอจนเสียชีวิต ก่อนจะไปรับลูกสาวที่โรงเรียนและส่งกลับบ้าน เพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่ว่าตัวเองยังใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้อนกลับมาที่ห้องพักอีกครั้ง พร้อมกับอุปกรณ์ที่เขาซื้อเตรียมไว้ เพื่อเริ่มต้นขั้นตอนที่น่าสยดสยองที่สุด นั่นคือการชำแหละศพ
เดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ทีมสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งจากกล้องวงจรปิด คำให้การพยาน ผลตรวจ DNA จากชิ้นเนื้อ และหลักฐานจากห้องพักที่โรงแรม เราก็มั่นใจแล้วว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด คือนายแพทย์วิสุทธิ์ บุญเกษมสันติ ทีมของเราได้นำหมายจับจากศาลเข้าควบคุมตัวเขาที่โรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่ การจับกุมเป็นไปอย่างเงียบเชียบ แต่ก็เป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการแพทย์และสังคม ในห้องสอบสวน นายแพทย์วิสุทธิ์ในตอนแรกยังคงให้การปฏิเสธ แต่เมื่อเรานำหลักฐานทั้งหมดมากางให้เขาดู ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด ผล DNA และภาพจากห้องพักที่โรงแรมโซฟิเทล กำแพงแห่งคำโกหกของเขาก็เริ่มพังทลาย และในที่สุด เขาก็ยอมรับสารภาพ แต่เป็นคำสารภาพเพียงครึ่งเดียว เขาเล่าว่าในคืนนั้น เขาได้มีปากเสียงกับภรรยาจริง ที่ห้องพักในอาคารวิทยานิเวศ การทะเลาะรุนแรงขึ้น จนทำให้แพทย์หญิงผัสพรพลาดล้ม ศีรษะฟาดกับขอบอ่างอาบน้ำและเสียชีวิต เขาอ้างว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ แต่ด้วยความตื่นตระหนกและกลัวความผิด ประกอบกับความรู้ทางการแพทย์ เขาจึงตัดสินใจทำลายหลักฐานด้วยการชำแหละศพ โดยย้ายร่างมาที่โรงแรมโซฟิเทล และนำชิ้นส่วนไปทิ้งตามที่ต่างๆ นี่คือเรื่องเล่าที่เขาพยายามสร้างขึ้น เพื่อลดความผิดของตัวเองจากฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ให้เหลือเพียงกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และซ่อนเร้นทำลายศพ แต่เขาคงลืมไปว่า แผนการที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าทั้งหมด ทั้งการซื้อยา การจองโรงแรม การซื้ออุปกรณ์ มันคือหลักฐานที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำลายคำโกหกเรื่องอุบัติเหตุของเขาในชั้นศาล
คดีของนายแพทย์วิสุทธิ์บุญเกษมสันติ ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล และกลายเป็นการต่อสู้ทางกฎหมายที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ หัวใจสำคัญของการต่อสู้ในครั้งนี้มีเพียงประเด็นเดียว นั่นคือการพิสูจน์ว่าการตายของแพทย์หญิงผัสพรเป็นอุบัติเหตุตามที่จำเลยอ้าง หรือเป็นการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามที่ฝ่ายอัยการสั่งฟ้อง ทีมทนายของนายแพทย์วิสุทธิ์ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสร้างเรื่องราวว่า การเสียชีวิตเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ และการทะเลาะวิวาท ส่วนการชำแหละศพเป็นเพียงการกระทำที่เกิดจากความตื่นตระหนก แต่ทีมอัยการ โดยอาศัยสำนวนการสืบสวนที่รัดกุมของตำรวจ ก็ได้นำเสนอหลักฐานที่หักล้างคำกล่าวอ้างนั้นทีละข้อ หลักฐานที่หนึ่ง การสั่งซื้อยานอนหลับโดมิคุมอัยการได้พิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือการเตรียมการไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ หลักฐานที่สอง การจองโรงแรมโซฟิเทลล่วงหน้า แสดงให้เห็นว่ามีการวางแผนเรื่องสถานที่ไว้แล้ว หลักฐานที่สาม การซื้อถุงขยะและอุปกรณ์ทำความสะอาด บ่งชี้ว่าเขาได้คิดถึงขั้นตอนการทำลายหลักฐานไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุซะอีก และหลักฐานที่สี่ จดหมายและเพจเจอร์ลวงโลก คือการสร้างเรื่องราวอำพรางที่ซับซ้อน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คนตื่นตระหนกจากอุบัติเหตุจะทำได้ หลักฐานทั้งหมดนี้ได้วาดภาพของฆาตกรที่เลือดเย็น และมีการวางแผนมาอย่างดี ไม่ใช่ภาพของสามีที่พลั้งมือเพราะความโกรธ
หลังจากการพิจารณาคดีที่ยาวนาน ซึ่งเต็มไปด้วยการต่อสู้ทางกฎหมาย และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ในที่สุดศาลก็ได้มีคำพิพากษา ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และสุดท้ายศาลฎีกาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีคำพิพากษายืนตรงกันว่า พยานหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการไตร่ตรองไว้ก่อนของนายแพทย์วิสุทธิ์นั้น มีน้ำหนักมากกว่าคำกล่าวอ้างเรื่องอุบัติเหตุ ศาลได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตนายแพทย์วิสุทธิ์ แต่เนื่องจากคำให้การของเขาเป็นประโยชน์อยู่บ้างในชั้นสอบสวน จึงได้รับการลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต และคดีนี้ก็ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ที่สำคัญอย่างยิ่งให้กับกระบวนการยุติธรรมไทย นั่นคือไม่มีศพก็สามารถพิพากษาลงโทษฆาตกรได้ หากมีพยานหลักฐานแวดล้อมที่แน่นหนาและเชื่อมโยงกันอย่างสมเหตุสมผล นายแพทย์วิสุทธิ์ได้รับโทษจำคุก และได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษในวาระต่างๆ จนกระทั่งได้รับการพักโทษ และปล่อยตัวออกจากเรือนจำบางขวางในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมระยะเวลาที่เขาถูกจองจำคือ สิบ ปี เก้า เดือน และล่าสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งในข้อหาคดีฟอกเงิน คดีได้ปิดฉากลง มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่แตกร้าว และเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญว่า แม้ฆาตกรจะฉลาด และพยายามทำลายหลักฐานอย่างดีที่สุดแต่ ความจริงก็ยังคงทรงพลังกว่าเสมอ ขอบคุณที่ร่วมติดตามการสืบสวนที่ซับซ้อนและยาวนานนี้มาจนถึงบทสรุป สวัสดีครับ